โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมเวียนเทียนและแห่เทียนพรรษาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาประจำปีการศึกษา 2568 ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และปลูกฝังจิตสำนึกในพระพุทธศาสนา ให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้นครับ โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนางสาวเหมือนฝันวงเดชรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนำคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนทุกระดับชั้น ร่วมกันจัดกิจกรรมเวียนเทียน และแห่เทียนพรรษา เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ประจำปีการศึกษา 2568 โดยทางคณะครูนักเรียนได้ร่วมกันจัดริ้วขบวน แห่เทียนพรรษาอย่างสวยงามแห่ไปรอบตัวเมืองลพบุรีผ่านชุมชนต่างๆ เพื่อนำไปถวายวัด ในระหว่างการแห่เทียนพรรษา มีประชาชนได้ร่วมกันทำบุญระหว่างเส้นทางต่างๆ ก่อนที่ทางโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจะนำเทียนพรรษาไปถวายวัด ณ วัดกวิศลาราม ทั้งนี้ทางคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียนของโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้ร่วมถวายเทียนพรรษา ชุดสังฆทานผ้าอาบน้ำฝน และจตุปัจจัย ทั้งมีการฟังพระธรรมเทศนาและเวียนเทียนโดยนางสาวเหมือนฝันวงเดชรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้คณะครูนักเรียนได้ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี สืบสานประเพณีอันดีงามของไทย พร้อมทั้งช่วยปลูกฝังจิตสำนึกด้านศีลธรรม ให้แก่คณะครูนักเรียน เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสืบไป เพื่อให้ครูนักเรียนได้รู้ถึงความสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้คณะครูนักเรียนได้แสดงความสักการะน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัวและสังคม และนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ มาเป็นแนวทางการปลูกฝังกล่อมเกลาจิตใจ ให้กับนักเรียนในการประพฤติปฏิบัติในการดำรงชีวิตต่อไป โดยทางโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาเป็นประจำ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริม และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ประกอบคุณงามความดีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองและสังคมส่วนรวม ประพฤติปฏิบัติตนถูกต้องเหมาะสม โดยนางสาวเหมือนฝันวงเดชรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า นักเรียนของทางโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จะมีการควบคุมความประพฤติอย่างเคร่งครัด เด็กทุกคนจะไม่มีเวลาไปมั่วสุมกับเกมคอมพิวเตอร์ หรือไปมั่วสุมกับยาเสพติด โดยจะมีครูติดตามสอดส่องตลอดเวลา ในช่วงมีเวลาว่าง จะมีการสอนนั่งสมาธิ สวดมนต์รวมทั้งการเล่นกีฬา และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ